โดนครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนครับ มาแล้วครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ โดนครับ โอ้ยโอ้ยลากเรือ ลากเรือนะครับ โอ้โห โดนเนี่ยครับโอ้ย โดนเนี่ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Fishing Mini กับ channel ตกปลาเล็กๆของผมนะครับ วันนี้มาตกปลากดอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ตกปลากดกันไปก่อนนะครับ น้ำเริ่มลงแล้วนะครับที่นี่ เป็นแม่น้ำปราจีนนะครับ อันนี้เป็นคลองเล็กเข้ามาคลองประจันตคามนะครับก็ มาทุกทีก็ได้ตัวนะครับ ได้มากได้น้อยแค่นั้นเองนะครับ น้ำอันนี้น้ำเริ่มลดแล้ว แต่มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ก็เป็นสภาพใหม่นะครับ นี่ แดดยังร้อนครับ ร้อนตับแลบ ไปดูกันเลยครับ วิธีการปั้นเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวเหม็นนะครับ <laughs> ตัวปลากดมันเหม็นอยู่แล้วนะครับ นี่แค่นี้นะครับ ล้างมือเช็ดผ้าแห้ง น้ำลึกใช้ได้นะครับ ไม่มีตัวนะครับ มีแต่ปลาเล็กเดี๋ยวเราย้ายหมายกันนะครับ มาดูหมายที่สองนะครับ น้ำตื้นๆนะครับ น้ำตื้นๆ โดนครับโอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนครับ มาแล้วครับไอ้กดตัวแรกครับนี่ครับ โอ้มาแล้วครับตัวงามเลยนะครับ ตัวงามเลยนะครับตัวแรกนะครับ โอ้โหไซส์ดันโลนะครับ โอเคนะครับ ว่าหมานนะครับ นี่นะครับ สักเจ็ดขีดได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ โอ้ยเข้าไม้นะครับ โอ้มีตัวนะครับเข้าไม้เลยนะครับ อืม น่าเสียดายมากนะครับ อืมสังขวาดก็เยอะเอา มาแล้วนะครับ ฝนนะครับ <laughs> บุมบัมบุมบัมมาแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่รอด นี่ครับ ตัวแรกนะครับ สังขวาดไซส์งามๆ <laughs> เอานะครับ นี่ครับ <laughs> ตัวเล็กนะครับก็ปล่อยนะครับตัวนี้ เล็กเกิน ตัวใหญ่ๆเราไม่เอานะครับ <laughs> เอาแต่ตัวเล็กๆ ออกครับนี่ มาแล้วนะครับ ตัวแรก <laughs> มาแล้ว ตัวงามๆครับนี่ กดเหลืองไส้งามๆ เงียบแล้วครับย้ายกันดีกว่า โอ้โหได้แล้วโอ้โหนึกว่าได้แล้ว ลากคันไปเลย อุ้ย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 จะหนักไปจริงๆนะครับโอ้โหโอ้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  โอ้ ว่าแล้วนะครับปลากดมีตัวมันไม่ยากนะครับ นี่นะครับโอ้โหตัวงามๆครับไซดันโลนะครับ โอ้แค่พูดเล่นนะครับจะเอาคันผมไปจริงๆแล้ว ไม่ดีนะครับ นี่ครับ สองตัวโลนะครับตัวนี้ เต็มกำ โดนครับ โดนครับโดนครับ โดนครับ หมาครับวิ่งพรวดเลยนะครับ นี่ครับ ใส่โลมานะครับ อือหืออือหืออือหือ เจอจนได้นะครับ วิ่งปื๊ดเลยนะครับ มาแล้วนะครับ โหนึกว่าจะไม่เจอ นึกว่าจะไม่เจอกลางวัน นี่นะครับ เป่งๆนะครับ นี่ ไซโลครับตัวนี้ มาดูหมายนี้ก่อนค่ำนะครับ มีตัวหรือเปล่า ปักเขาให้ น้ำลึก จะมีตัวหรือเปล่า โดนครับ มีตัวมานะครับ มีตัวนะครับ ตัวงามนะครับไซโลนะครับ นี่ ตัวงามๆนะครับ ไซโลนะครับ <laughs> วันตับ นี่นะครับ มาแล้วอีกหนึ่งตัวตอนค่ำ นี่นะครับ ไซโลนะครับ โอเคครับ มีตัวเรื่อยๆนะครับแต่หมายละตัว สองตัว ห่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับไซส์นี้ ไซส์งามเลยนะครับไซส์นี้ โอ้ยโดนแล้วครับโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยลากเรือ ลากเรือนะครับ โอ้โห โอ้โห ตัวงามๆนะครับ นี่ครับ แม่ ลากเรือผมเฉย ใส่โลแล้วนะครับโอ้โห หมายนี้สองตัวนะครับ นี่ครับ กำไรแค่นี้นะครับ ใส่โลนะครับ โดนนี่นะครับโอ้ย โดนนี่นะครับ โอ้น่าจะไซส์เดียวกันนะครับ โอ้ยติดผักตบ โอ้ยออกนะครับ โอ้โหสามตัวนะครับ โอ้ สามตัวแล้วนะครับหมายนี้โอ้ โอ้ ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ นี่ครับไซส์เดียวกัน ยักษ์สามตัวเลยนะครับ โอ้โห กินถล่มทลายเลยนะครับไม้นี้ ตัวที่สี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ โหโอ้ดูกดคันครับโอ้ ตัวนี้น่าจะเกินโลนะครับ โอ้ โหไซส์เดียวกันเลยครับ จะให้ดูนะครับว่าติดไหนครับ <laughs> ติดท้องนะครับ โอ้โห นี่ครับ สี่ตัวนะครับหมายนี้กินกระจายเลยนะครับ นี่นะครับ สี่ตัวนะครับกินกระจายตัวนี้ นี่แหละครับปลากด มันจะอยู่เป็นฝูงนะครับ มันจะกินมันก็กินแบบนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆนะครับ เช้าแล้วนะครับ นี่ครับ ก็นอนบ้างตื่นบ้างนะครับ ตื่นมาก็ได้เลยครับตัวหนึ่งตะกี้นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ยังเป็นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มาดูหมายนี้นะครับ มาตก มาตก <laughs> ทุกที มาจอดทุกทีมันกินทุกทีนะครับหมายนี้ เดี๋ยวมาลองดู <laughs> วันนี้มันจะกินหรือเปล่านะครับ โดนครับ โอ๊ย ทำไมตัวใหญ่จังอะ โอ้ ทำไมตัวใหญ่จังอะ โอ้ตัวใหญ่ครับ ใส่งามๆเลย โอ้ ใส่ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห ใส่ครึ่งโลได้นะครับ โอ้ทำไมตัวใหญ่จังเลย นี่นะครับ ตัวงามนะครับ เย้ย หมายละตัวสองตัวเก็บไปเรื่อยนะ ไปแล้วนะครับ เงียบแล้ว ยังไงก็ย้ายหมายต่อกันนะครับ <laughs> ก็ฟุกได้ของอีกนะครับ ไม่เจอของใหญ่เอาของเล็กก็ได้นะครับ มีของเล็กจริงๆครับ ต่อตึ๊บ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  โอ้โหติดจริงๆครับ <laughs> มีจริงๆครับ กำลังปั้นคันนี้อยู่นะครับ ไม่มีใหญ่ก็เอาเล็กก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวงามมาแล้วนะครับ โอเคครับ เอาคันนี้ลงไปก่อน อย่าเอาคันผมไปนะครับ เข้าหลุมไปเลย โอเคนะครับ <laughs> กินยังไง <laughs> ผมละงงเลยนะ <laughs> กินไม่วิ่งนะครับ กินนอน นอนกินเลยนะครับ <laughs> โอ้ นี่นะครับ นอนกินเลยนะครับ โดนครับ ไหนนะตัวมันนี่ครับ หมาครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่แต่กินเรื่อยๆนะครับตัวงามๆนะครับสามตัวโล นี่ ใส่นี่ยกเลยนะครับ กลางวันนะครับ อากาศมันร้อนเหยื่อมันจะ เหลวนะครับเพราะมันมีส่วนผสมของไข่เป็นหลักนะครับ วิธีแก้นะครับเอาใส่ ถังน้ำแข็งนะครับ สัก ห้านาทีสิบนาทีนะครับสักสิบนาที แล้วเอาออกมาครับ มาใช้นะครับเหยื่อมันจะเซ็ตตัวพอดีนะครับ เป็นวิธีแก้ นะครับ ก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ ปลาก็ถือว่ากินดีนะครับแต่กลางคืนกินไม่ค่อยจัดนะครับหาตัวไม่ค่อยเจอ สงสัยเป็นเพราะ มาหลายทีแล้วครับแล้วก็น่าจะมีน้าๆหลายท่านมาตกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้หาตัวยากนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆมา ตัวสวยๆครับทะลุโลหลายตัวนะครับก็ ตอนนี้สายแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมของเราตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับส่วนของเมื่อวานผมเก็บใส่ถังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ ไปรอชมกันเลยครับผมไปกลับบ้านกันครับ อันนี้เป็นผลงานปลา เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูในถังนะครับ อันนี้ในถังของ เมื่อวานเมื่อวานนะครับตอนกลางวัน ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับทริปนี้หมานอยู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ